ครับ ก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านนะครับการรับสมัครนะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับณเวลานี้นะครับได้มีการปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้เปิดรับสมัครมาตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายน นะครับ ก็บรรยากาศของการรับสมัคร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับการ จำนวนผู้มาสมัคร รับเลือกตั้งนะครับก็ในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีผู้มาสมัครทั้งสิ้นนะครับจำนวน6ราย นะครับ ในส่วนของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับทั้ง36เขตปรากฏว่ามีผู้มา ประสงค์ สมัครรับเลือกตั้งนะครับ จำนวน139ราย นะครับแล้วก็บรรยากาศในการรับสมัครก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ต้อง ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การเลือกตั้งนะครับประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านประดิษฐ์ ศรีประสิทธิ์นะครับ แล้วก็ท่านอุปกรณ์ดีเสมอนะครับ ผู้อำนวยการกองกิจการสภาและที่สำคัญที่สุดนะครับสถานที่ที่รับสมัครนะครับได้รับความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์นะครับ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้ใช้หอประชุมประจำจังหวัดนะครับ เป็นสถานที่ดำเนินการรับสมัคร นะครับ ในช่วง การรับสมัคร ตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่6ที่ผ่านมานะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจนะครับมา สังเกตการณ์ นะครับหลังจากที่เราห่างหายจากการ เลือกตั้งมาเป็นเวลานานนะครับประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับก็อย่าลืมนะครับ วัน ในส่วนของการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะประกาศ คุณสมบัตินะครับผู้มีสิทธิ์ สมัครนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ นะครับในส่วนของฝ่ายจัดการเลือกตั้งนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเอามาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับโดย วันลงคะแนนนะครับหรือว่าวันเลือกตั้งนะครับก็วันที่ 20 ธันวาคม ที่จะถึงนี้ นะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆต้องขอเชิญชวนนะครับ เลือกคนดีนะครับเข้ามาช่วยกันบริหารบ้านเมือง นะครับเพื่อพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดเรานะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองรุ่นหน้านะครับต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านดร.กร ครับ
ครับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพรักทุกท่านครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขณะนี้ได้ปิดการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับซึ่งจำนวนของผู้สมัครรับเลือกตั้งก็ถือว่าเราได้รับความสนใจจากพี่น้อง นะครับทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับถึง145คนนะครับถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ ในส่วนของการดำเนินการนะครับของศูนย์ประสานงานการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอยากจะกราบเรียนพี่น้องชาวร้อยเอ็ดได้ทราบนะครับว่า สำหรับเขตเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเรานั้นนะครับเราก็แบ่งเป็น36เขตใน20อำเภอนะครับก็จะมีอำเภอที่มี4เขตเลือกตั้งนะครับเช่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นะครับอำเภอที่มี3เขตเลือกตั้งนะครับก็อย่างเช่นอำเภอโพนทองอำเภอเสลภูมิอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเกษตรวิสัยนะครับส่วนอำเภอที่มี2เขตเลือกตั้งนะครับก็จะมีอำเภอหนองพอกอำเภออาจสามารถอำเภอพนมไพรอำเภอจตุรพักษ์พิมานและก็อำเภอทวัดบุรีนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีอำเภออีก10อำเภอนะครับที่มีเพียงเขตเลือกตั้งเดียว นะครับเช่นอำเภอเมยวดีอำเภอโพชัยจังหารศรีสมเด็จเชียงขวัญทุ่งเขาหลวงโพนทรายหนองฮีเมืองสวงปทุมรัฐ นะครับซึ่งอำเภอเหล่านี้นะครับก็จะมีหน่วยเลือกตั้งรวมภาพรวมของจังหวัดร้อยเอ็ดเราขณะนี้นะครับ มีหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 2,561 หน่วย นะครับมีประชากรผู้มีสิทธิเลือกตั้งรวมประมาณ 1,550,000 คนเศษนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับทุกท่านนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ใกล้บ้านของท่านมากที่สุดนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างน้อยนะครับเราคาดการณ์ว่าอย่างน้อย 80% นะครับมีบัตรเสียนะครับน่าจะไม่เกิน 3% นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวร้อยเอ็ดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณครับ
มันมีบทข้อ จำกัดสิทธิ์หรือเปล่าครับไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าอยู่ไกลๆมาไม่ได้ทำไงครับท่านครับ
ในกรณีที่ท่านไม่สามารถจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับเราเปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงตนนะครับแสดงตนว่าท่านสามารถที่จะมาแจ้งเหตุของการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับก็คือก่อนวันเลือกตั้ง7วันนะครับก่อนวันเลือกตั้ง7วันแล้วก็หลังการเลือกตั้งอีก7วัน นะครับท่านอาจจะเดินทางมาใช้สิทธิ์ในวันที่20ไม่ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับการที่ท่านไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับจะมีผลกระทบต่อการใช้สิทธิ์ของท่านในอนาคตนะครับสิทธิ์อย่างเช่นคนที่จะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านจะสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเพราะถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับท่านจะเสียสิทธิ์ในโอกาสต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝาก นะครับเรียนพี่น้องว่าในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ถ้าท่านไม่สามารถจะมาใช้สิทธิ์ได้นะครับขอความกรุณานะครับท่านแจ้งนะครับแจ้งเหตุที่สำนักทะเบียนอำเภอที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับก่อนการเลือกตั้ง7วันแล้วก็หลังการเลือกตั้ง7วันนะครับหรือไม่หรือท่านก็อาจจะส่งเป็นหนังสือนะครับมาที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดกรณีที่ท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านก็สามารถที่จะแจ้งเหตุของการที่ท่านไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้แจ้งเหตุแล้วท่านก็ยังคงนะครับสงวนสิทธิของท่านที่จะเป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งและในอนาคตต่อไปครับผม
เรื่องของบัตรลงคะแนนและก็การนับคะแนน
ครับผม สำหรับบัตรเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเรามีบัตรอยู่2ใบนะครับบัตรใบแรกเป็นการเลือก สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็บัตรใบที่2นะครับเป็นการเลือก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านเข้าคูหารับบัตร2ใบนะครับกาได้ ใบละเบอร์นะครับกาได้ใบละเบอร์นะครับแล้วก็ท่านก็เอาบัตรเลือกตั้งของท่านนะครับการกาก็ใช้วิธีการกากบาทแบบทั่วๆไปนะครับแล้วก็เอาไปหย่อนลงหีบบัตรเลือกตั้งนะครับแต่ละประเภทที่เราจัดไว้สำหรับหน่วยเลือกตั้งนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีเหตุนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้กำหนดเรื่องมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องนะครับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับขอความกรุณาท่านได้ ปิดหน้ากากอนามัยนะครับในครั้งนี้ครับ
เวลาไปใช้สิทธิ์และการนับคะแนนครับท่าน
สถานที่ในการนับบัตรเป็นคะแนนนี่นะครับก็คือเราใช้บริเวณหน่วยเลือกตั้งนะครับหลังจากที่เราปิดการลงคะแนนนะครับในเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็จะเริ่มนับบัตรเป็นคะแนนพร้อมกันนะครับทั้งบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็บัตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับเราจะแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดละ4คนนะครับชุดละ4คน4คนแรกนับบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็4คนหลังจะนับบัตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เราก็คาดการณ์ว่านะครับเราจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับเฉพาะของสมาชิกเนี่ยนะครับน่าจะไม่เกิน 20 นาฬิกานะครับส่วนนายกก็ไม่น่าจะเกิน 23 นาฬิกานะครับของวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ครับ
คะแนนของสมาชิกเนี่ยไปนับรวมที่ไหนครับท่านครับ
สำหรับคะแนนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเราจะไปรวมที่เขตเลือกตั้งนะครับเขตเลือกตั้งก็คือศูนย์ประสานงานของเขตเลือกตั้งประจำอำเภอ นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ว่าการอำเภอนะครับในแทบทุกอำเภอนะครับส่วนบัตรเลือกตั้งส่วนคะแนนของผู้สมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เขตเลือกตั้งหรือศูนย์ประสานงานของเขตเลือกตั้งก็จะรวบรวมและก็นำมาส่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ของเขตเลือกตั้งนะครับก็น่าจะทราบผลเลยนะครับว่าใครคือผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดและคนนั้นก็น่าจะเป็นผู้ที่รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ส่วนตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเราก็จะเอาผลรวมคะแนนจากทุกเขตเลือกตั้งทั้ง36เขต นะครับมารวมกันนะครับเสร็จแล้วก็จะรวบรวมคะแนนนะครับเป็นคะแนนหนึ่งเดียวนะครับเป็นคะแนนของผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานะครับในการรวมผลคะแนน นะครับนานสักนิดหนึ่งเพราะว่า หน่วยเลือกตั้งเรานะครับก็คือทั้ง 2,561 หน่วยนะครับถ้าเขตคือจากหน่วยเลือกตั้งก็มาที่เขตก็36เขตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เราจะรวบรวมผลคะแนนรวมทั้งหน่วยทั้งเขตนะครับมาเป็นคะแนนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นคะแนนรวมหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็จะรายงานผลการนับคะแนนไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อรายงานไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับเพื่อภายในอีก30วันนะครับถ้า30วันไม่มีเหตุของการร้องเรียนนะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งทั้งสมาชิกสภาอบจ.และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งก็คาดว่า ภายในวันที่ 24 มกราคม 2564 นะครับถ้าไม่มีการร้องเรียนนะครับ ทั้ง2ตำแหน่งน่าจะได้รับการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนะครับเสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการประชุมสภาครั้งแรกนะครับเพื่อเลือกประธานสภา นะครับแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะได้แถลงนโยบายเข้าบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปนะครับก็คาดว่าประมาณเดือนกุมภาถ้าไม่มีเหตุแห่งการร้องเรียนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นลำดับต่อไปครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเหมือนเกณฑ์ที่ทางฝ่ายจัดการเลือกตั้งนะครับได้ประเมินไว้ว่า เราคาดหวังว่าพี่น้องประชาชนจะมาใช้สิทธิ์ถึง 80% นะครับก็ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับก็เตรียมความพร้อม นะครับสำหรับการเลือกตั้งมาเป็นเวลานานพอสมควรและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้สบายใจได้นะครับว่าเรามีความพร้อม 100% ครับขอบคุณมากครับ